วันนี้มีผ้าปาเต๊ะลายใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าปาเต๊ะมีสองหน้านะคะ แต่ว่ายังไม่เย็บนะคะ ใครที่เอาไปตัดชุดตัดอะไรคือได้หมดเลยตัวนี้ แต่ถ้าใครเอาไปเย็บถุงธรรมดานุ่งอยู่บ้านหรือว่าเอาไปฝากพ่อแม่ฝากญาติพี่น้องคือได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ผ้ากว้าง2เมตรนะคะ ผ้ากว้าง2เมตรราคา200บาทนะคะ ผ้ามีสองหน้านะคะค่ะ ตัวนี้จะเป็นด้านเฉลียงนะคะ ด้านเฉลียงนะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นด้านดอกไม้นะคะ เอาด้านไหน วางผ้าด้านไหนก็ได้นะคะ สวยมากค่ะ ลายจะสวยมากผ้าตัวนี้ดอกสวยมาก ดอกชัดนะคะ สีก็สวยนะคะ ทุกผืนเลยราคาแค่200บาท สีแรกเป็นสีฟ้าเข้มนะคะ ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีกรมนะ ตรงเฉลียงตรงนี้เป็นสีฟ้าตัดขาวนะคะ ค่ะ นุ่งด้านนี้ไว้ก็ได้นะคะ เอาไปตัดเป็นชุดเป็นอะไรก็สวยนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านนี้เป็นสีกรมนะ ราคาแค่200บาทเท่านั้นนะคะ จ้ะต่อไปนะคะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ตรงด้านเฉลียงมีฟ้าสลับขาวนะคะ ไปใส่ถ้าตัดเป็นผ้าถุงธรรมดานะคะ ไปใส่กับเสื้อสีที่เข้ากับดอกได้เลยนะคะ ตัวนี้สีสวยมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูดอกใกล้ๆนะคะ ดอกใส่เสื้อตามสีนี้ก็ได้นะคะ ใส่สีชมพูสีเขียวสีเหลืองได้หมดเลยนะคะ ราคา200บาทนะคะ ตัวนี้นะคะค่ะ ตัวนี้เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้เป็นม่วงเข้มนะคะ ตรงนี้ก็สลับม่วงขาวเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นด้านก้นนะคะ ตัดเป็นชุดก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ ดูค่ะ ดอกชัดทุกตัวเลยนะคะ ดอกสีจะชัดมากเลยนะคะ สวยมาก ใส่เสื้อตามสีนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครเอาไปตัดเป็นผ้าถุงคือสามารถใส่เสื้อได้ตามสีได้เลย ต่อไปเป็นม่วงอ่อนนะคะ ใครสั่งตัวนี้สั่งเป็นม่วงอ่อนนะคะค่ะ เป็นม่วงสลับขาวนะคะ ดอกสวยทุกสีดอกจะชัดมากนะคะค่ะเดี๋ยวให้ดูดอกใกล้ๆนะค่ะ ราคา200บาททุกผืนนะคะอันนี้ใครสั่งเป็นม่วงอ่อนนะร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยทุกผืนเลยค่ะ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ